เอาเลยครับผมก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับวันนี้มีกับผมน็อต NTN จะเกิดอะไรขึ้นถ้าเด็กหญิงกรามหักปากฉีกวิ่งอาละวาดไล่ล่าแม่ตัวเองในบ้านกลางดึกวันนี้แอนเดียสกับเพื่อนสนิทได้รับอีเมลขอความช่วยเหลือจากแม่ที่สิ้นหวังคนหนึ่งเธอเล่าว่าอยากให้พวกเขาเดินทางมาที่บ้านของเธอเพื่อช่วยลูกสาวของเธอที่มีพฤติกรรมแปลกๆในตอนกลางคืนเพราะจู่ๆลูกสาวของเธอก็มักจะชอบลุกขึ้นมาขูดผนังตอนกลางดึกและพูดคุยกับใครบางคนที่ไม่มีตัวตนในมุมห้องทุกๆคืนเธอมักจะสุ่มตื่นขึ้นมาในเวลากลางดึกเพื่อส่งเสียงกรีดร้องดังลั่นทั่วบ้านจนตอนนี้เธอเริ่มทนไม่ไหวและต้องการให้พวกเขาช่วยเพื่อนสนิทพอได้ยินแบบนั้นก็รีบหันไปถามแอนเดียทันทีว่าทำไมต้องเป็นพวกเราแอนเดียก็บอกว่าอาจจะเป็นเพราะเธอเคยดูคลิปในช่องของพวกเราที่พวกเราชอบสืบหาความจริงเรื่องแปลกๆที่เกิดขึ้นบางทีเธออาจจะคิดว่าพวกเราอาจจะช่วยลูกสาวของเธอได้ซึ่งเธอก็ไม่พูดเปล่ายังแนบวิดีโอที่เป็นหลักฐานส่งมาให้พวกเขาตรวจสอบดูด้วยว่าลูกสาวของเธอมีพฤติกรรมที่ผิดปกติจริงๆซึ่งทันทีที่พวกเขาได้ดูคลิปวิดีโอดังกล่าวที่แม่ของเด็กคนนี้ส่งแนบมาให้พวกเขาดูพวกเขาก็ช็อกและก็ตกใจมากๆเพราะในคลิปวิดีโอมีเด็กหญิงคนหนึ่งโผล่พรวดออกมาและหันหลังตีลังกาเดินโชว์แต่ที่น่าแปลกคือบนใบหน้าของเธอปากของเธอนั้นมันอ้ากว้างเหมือนฉีกออกแถมกรามของเธอก็ดูเหมือนจะหักและกำลังห้อยย้อยอยู่ด้วยซึ่งนั่นมันผิดปกติมากๆซึ่งพอแอนเดียสได้เห็นคลิปวิดีโอนี้ก็ตัดสินใจว่าจะเดินทางไปที่บ้านของเด็กหญิงคนนี้เพื่อไปตามหาความจริงว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเธอกันแน่แต่เพื่อนสนิทก็พยายามพูดย้ำแอนเดียสเอาไว้ว่าคลิปวิดีโอที่แม่คนนี้ส่งมาอาจจะมีการตัดต่อเพื่อหลอกพวกเขาอยู่ก็ได้แอนเดียสพอได้ยินแบบนั้นก็บอกว่าเพราะอย่างนั้นพวกเขาถึงต้องรีบเดินทางไปที่บ้านของเธอไงจะได้ตรวจสอบความจริงเรื่องนี้ทั้งหมดให้กระจ่างและบางทีแม่ของเด็กคนนี้อาจจะกำลังรอความช่วยเหลือจากพวกเขาอยู่ก็ได้พูดจบแอนเดียสก็ไม่รอช้ารีบเตรียมของทุกอย่างที่ต้องใช้และรีบขึ้นรถเพื่อขับรถมุ่งหน้าไปที่บ้านของเด็กหญิงคนนั้นทันทีเพื่อช่วยเหลือเธอและแม่ของเธอซึ่งระหว่างทางที่พวกเขากำลังขับรถมุ่งหน้าตรงไปที่บ้านหลังดังกล่าวแอนเดียสเขาก็ได้พูดคุยปรึกษากับเพื่อนสนิทว่าความจริงแล้วมันต้องเกิดอะไรขึ้นกับเด็กผู้หญิงคนนั้นแน่ๆบางทีแม่ของเธออาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องแปลกๆที่ทำให้ลูกสาวของเธอเป็นแบบนี้ก็ได้ซึ่งนั่นพวกเขาก็ยังไม่รู้และยังสรุปเรื่องนี้ไม่ได้พวกเขาถึงต้องรีบเดินทางไปที่นั่นเพื่อตามหาความจริงเรื่องนี้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเด็กผู้หญิงคนนั้นและอะไรที่ทำให้เธอกลายเป็นแบบนี้กันต่อมาพอฟ้าเริ่มมืดพวกเขาก็ขับรถเดินทางมาถึงหน้าบ้านของเด็กผู้หญิงคนนั้นตามที่แม่ของเธอส่ง location ทิ้งไว้ให้ซึ่งพอพวกเขาได้เห็นบริเวณรอบๆบ้านก็เริ่มรู้สึกขนลุกหน่อยๆเพราะบริเวณรอบๆบ้านของแม่ลูกคู่นี้มันทั้งมืดและเปลี่ยวมากแทบจะไม่มีเพื่อนบ้านคนอื่นๆอาศัยอยู่ใกล้ๆบริเวณนี้เลยซึ่งพวกเขาก็รีบหยิบอุปกรณ์ต่างๆติดมือออกไปและเดินมุ่งหน้าตรงเข้าไปเตรียมจะเคาะประตูหน้าบ้านแต่ในจังหวะนั้นเองแอนเดียเขาสังเกตเห็นว่าที่หน้าต่างตอนนี้แม่ของเด็กหญิงกำลังยืนรอพวกเขาอยู่แล้วแอนเดียพอเห็นแบบนั้นเขาก็รีบเคาะประตูเรียกเธอสักพักไม่นานเธอก็เดินพรวดออกมาเปิดประตูต้อนรับพวกเขาพร้อมกับบอกพวกเขาว่าเธอกำลังรอพวกเขามาอยู่พอดีแอนเดียพอได้ยินแบบนั้นก็บอกเธอว่าพวกเขาได้รับอีเมลที่เธอส่งมาขอความช่วยเหลือแล้วและพวกเขาอยากจะเช็คให้แน่ใจว่าทั้งตัวเธอและลูกสาวของเธอปลอดภัยดีไหมพวกเขาเลยเดินทางมาที่นี่ซึ่งพอเธอได้ยินแบบนั้นเธอก็ชวนพวกเขาให้เข้ามานั่งพูดคุยกับเธอข้างในบ้านซึ่งทั้งหมดก็ตอบตกลงและยอมเดินตามหลังเธอเข้าไปข้างในบ้านและทันทีที่พวกเขาเดินเข้ามาข้างในบ้านพวกเขาก็ต้องตกใจ เพราะเฟอร์นิเจอร์ทุกอย่างในบ้านหลังนี้ถูกคลุมด้วยพลาสติกแอนเดียพูดแบบนั้นเลยถามเธอทันทีว่าทำไมเฟอร์นิเจอร์ในบ้านของเธอถึงมีพลาสติกห่อหุ้มเอาไว้แบบนี้ ซึ่งเธอก็ตอบแค่ว่าฉันแค่อยากให้มันสะอาดตลอดเวลาฉันชอบความสะอาดแอนเดียพอได้ยินเธอตอบแบบนั้นก็ไม่รู้จะถามอะไรต่อเลยรีบเปลี่ยนเรื่องไปถามเรื่องราวเกี่ยวกับลูกสาวของเธอแทนแต่ทันทีที่พวกเขาพยายามถามข้อมูลเกี่ยวกับลูกสาวของเธอเธอก็มักจะชอบบ่ายเบี่ยงแล้วชวนพวกเขาคุยเรื่องอื่นตลอดไม่ยอมตอบเรื่องลูกสาวที่พวกเขาเห็นในคลิปวิดีโอเธอพูดเรื่องลูกสาวหลุดมาแค่ว่าเธอเป็นตัวปัญหาแถมเธอยังมีท่าทางว่ากังวลอะไรอยู่ตลอดเวลาแอนเดียพอเห็นว่าเธอพูดคุยเรื่องนี้ไม่รู้เรื่องเขาเลยแกล้งเปลี่ยนเรื่องขอให้เธอหยิบน้ำให้พวกเขาแทนเพราะพวกเขาจะได้มีจังหวะพูดคุยปรึกษากันแล้วพอเธอได้ยินว่าพวกเขาต้องการน้ำเธอก็ตื่นเต้นรีบลุกไปเตรียมน้ำให้พวกเขาทันทีซึ่งพอเธอลุกไปแอนเดียกับเพื่อนสนิทก็รีบหันหน้าปรึกษากันซึ่งทุกคนก็มองว่าเธออาจจะมีปัญหาทางจิตหรือเสียสติไปแล้วเพราะพูดคุยไม่รู้เรื่องบางทีเรื่องนี้อาจจะไม่ได้มีแค่ลูกสาวของเธอคนเดียวเธอก็อาจจะเป็นเหมือนลูกสาวก็ได้ในจังหวะนั้นเองจู่ๆก็มีเสียงกรีดร้องดังขึ้นมาพวกเขาพอได้ยินแบบนั้นก็พยายามมองหาต้นเสียงว่ามาจากไหนแต่พอไม่เห็นแอนเดียก็รีบหาทางจะเดินไปดูที่ต้นเสียงนั่นเองโดยการแกล้งบอกเธอว่าจะขอไปเข้าห้องน้ำสักหน่อยแต่ให้เพื่อนสนิทอีกสองคนคอยจับตาดูเธอไว้และพอแอนเดียลองเปิดประตูเข้าไปในห้องน้ำเขาก็ไม่เห็นความผิดปกติอะไรแต่ทันทีที่เขาหันหลังกลับไปตรงห้องนอนข้างหลังเขาก็เห็นเงาตะคุ่มอะไรบางอย่างอยู่บนที่นอนพร้อมกับเสียงกรีดร้องเหมือนก่อนหน้านี้ดังขึ้นซ้ำอีกครั้งซึ่งพอแอนเดียลองมองสังเกตดูในความมืดดีๆเขาก็เห็นร่างของใครบางคนกำลังตีลังกาอยู่บนที่นอนแต่ใบหน้านั้นดูเหมือนว่าปากน่าจะฉีกและกรามก็น่าจะหักด้วยแอนเดียพอเห็นแบบนั้นก็รีบส่องกล้องเดินเข้าไปในห้องนั้นแต่ร่างที่เขาเห็นเมื่อกี้กลับหายแวบไปแอนเดียเลยรีบเดินกลับเข้าไปนั่งพูดคุยในห้องนั่งเล่นต่อและทำตัวเป็นปกติเพื่อไม่ให้ตัวแม่จับพิรุธได้จากนั้นแอนเดียก็เริ่มถามที่มาของเสียงกรีดร้องที่พวกเขาได้ยินซึ่งตัวแม่ก็อธิบายว่าเสียงกรีดร้องนั้นมันมาจากลูกสาวของเธอที่ผิดปกติซึ่งในตอนแรกตัวแม่ก็เหมือนจะคุยรู้เรื่องแต่อยู่ๆเธอก็เริ่มพูดเรื่องอื่นเข้ามาและเปลี่ยนเรื่องไปเรื่อยๆพูดบอกพวกเขาทุกเรื่องที่ไม่ใช่เรื่องลูกสาวของเธอแถมจู่ๆเธอก็ยังกรีดร้องขึ้นมาโชว์ใส่พวกเขาทั้งหมดพอเห็นแบบนั้นก็น่าเหวอจนทำตัวไม่ถูกและเริ่มมั่นใจแล้วว่าตัวแม่ก็น่าจะไม่ปกติเหมือนกันพวกเขาเลยเริ่มพูดเข้าเรื่องขอพูดคุยกับลูกสาวของเธอแทนเพราะเขาอยากรู้ว่าลูกสาวของเธอมีท่าทางหรือพฤติกรรมยังไงซึ่งพอเธอได้ยินแบบนั้นเธอก็รีบเดินไปหารูปวาดใต้ตู้เย็นออกมาให้พวกเขาดูและทันทีที่พวกเขาเห็นรูปวาดนั้นก็ตกใจมากเพราะมันดูคล้ายกับเด็กหญิงในคลิปวิดีโอที่พวกเขาเห็นก่อนหน้านี้พวกเขาพอได้ดูรูปเลยรีบบอกให้เธอไปเรียกตัวลูกสาวของเธอมาพูดคุยกับพวกเขาซึ่งพอเธอได้ยินแบบนั้นเธอก็เดินหายเข้าไปในบ้านและกลับมาพร้อมกับรถเข็นเด็กที่มีตุ๊กตาทารกนอนอยู่ในรถเข็นนั้นพวกเขาพอเห็นแบบนั้นก็ทั้งงงและก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเธอถึงพยายามบ่ายเบี่ยงไม่ให้พวกเขาเจอลูกสาวตัวจริงที่อยู่ในคลิปวิดีโอสักทีพวกเขาเลยไม่มีทางเลือกถ้าอยากตามหาความจริงเรื่องนี้แอนดี้เลยเสนอว่าพวกเขาจะนอนค้างที่นี่คืนนี้เป็นเพื่อนเธอและทันทีที่เธอได้ยินแบบนั้นเธอก็ดีใจมากรีบถามพวกเขาว่าพูดจริงใช่ไหมพวกเขาก็ตอบว่าใช่ถ้าเธออนุญาตซึ่งเธอก็รีบบอกว่าเธออนุญาตให้พวกเขานอนค้างคืนที่นี่จากนั้นจู่ๆเธอก็ถามพวกเขาขึ้นมาว่าอยากจะลองเล่นบอร์ดเกมกับเธอไหม ซึ่งพวกเขาก็มองหน้ากันก่อนจะหันไปตอบเธอว่าได้ ซึ่งพอเธอได้ยินแบบนั้นเธอก็รีบลุกไปหาบอร์ดเกมทันที ในจังหวะนั้นเองตุ๊กตาเด็กทารกที่นอนอยู่บนรถเข็น ก็มีเสียงหัวเราะดังขึ้นแอนเดียพอเห็นแบบนั้นก็สงสัยว่าทำไมตุ๊กตาตัวนี้ถึงมีเสียงหัวเราะดังออกมาได้ เขาเลยลองเดินเข้าไปสำรวจดูใกล้ๆ ในจังหวะเดียวกันก็มีเสียงกรีดร้องดังขึ้นอีกครั้ง และรอบนี้เขามั่นใจว่าเสียงกรีดร้องที่ได้ยินมันดังออกมาจากชั้นล่างห้องใต้ดิน และสักพักไม่นานตัวแม่ยังเดินโผล่ขึ้นมาจากชั้นล่างห้องใต้ดินด้วย พวกเขาพอเห็นแบบนั้นก็ยิ่งมั่นใจว่าเธอกำลังพยายามซ่อนอะไรบางอย่าง ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ไว้ที่ชั้นล่างห้องใต้ดินแน่ๆ แต่แค่พวกเขายังไม่มีโอกาสหรือจังหวะให้เดินไปสำรวจชั้นล่างห้องใต้ดินนั้น ในตอนนี้พวกเขาทำได้แค่ตามน้ำตัวแม่ไปก่อน เพื่อไม่ให้เธอจับพิรุธได้ แล้วจากนั้นพวกเขาค่อยหาจังหวะพิสูจน์ความจริงเรื่องนี้กัน ซึ่งพอตัวแม่เดินกลับมา เธอก็บอกพวกเขาว่าเธอหาบอร์ดเกมไม่เจอ พวกเขาพอได้ยินแบบนั้นเลยเสนอว่างั้นพวกเขาจะแยกย้ายกันไปเข้านอนดีกว่า ซึ่งพอเธอได้ยินแบบนั้นก็ตอบตกลง และปล่อยพวกเขาเลือกห้องนอนได้ตามสบายว่าจะนอนห้องไหน และพอพวกเขาเลือกห้องนอนสำหรับคืนนี้ได้แล้ว พวกเขาก็ไม่ลืมติดกล้อง ไว้ตามมุมห้องเผื่อบางทีอาจจะเจออะไรผิดปกติเกิดขึ้นในระหว่างที่พวกเขาหลับ ซึ่งพวกเขาก็ตกลงกันว่าจะแยกกันนอนแต่ละห้องเพื่อจะได้กระจายตัวกันเผื่อบางทีหนึ่งในพวกเขาอาจจะมีใครสักคนเจออะไรผิดปกติเกิดขึ้นในคืนนี้ก็ได้ ต่อมาทุกคนก็แยกย้ายกันไปเข้านอนในห้องของตัวเอง โดยไม่ลืมตั้งกล้องถ่ายทิ้งไว้ตามมุมห้อง ซึ่งในตอนแรกเหตุการณ์ทุกอย่างก็ดูเหมือนว่าจะเป็นปกติ แต่อยู่ๆก็มีเสียงกรีดร้องดังขึ้นกลางดึก เพื่อนสนิทพอได้ยินแบบนั้นเธอก็รีบลุกขึ้นมาด้วยความตกใจ ก่อนจะรีบเปิดประตูออกไปดูก็เจอแอนเดียนกับเพื่อนสนิทอีกคนที่ออกมายืนรอดูก่อนหน้านี้แล้ว ซึ่งพอพวกเขาลองเดินตามต้นเสียงที่ได้ยินไป ก็เจอตัวแม่กำลังนั่งดูทีวีอยู่ที่ห้องนั่งเล่น เธอส่งเสียงหัวเราะชอบใจอยู่คนเดียว พวกเขาพอได้ยินแบบนั้นก็รีบหันไปถามเธอว่าเธอกำลังทำอะไร เธอก็ตอบว่าเธอกำลังดูรายการเกมโชว์ที่เธอชอบอยู่ ซึ่งเธอก็หัวเราะอยู่แบบนั้นไม่หยุดจนพวกเขาเดินเข้าไปนั่งข้างๆ เธอก็ไม่ยอมหยุดหัวเราะ ซึ่งในจังหวะเดียวกันเธอก็ทั้งหัวเราะและก็เหมือนว่าจะหลุดกรีดร้องออกมา พวกเขาพอเห็นแบบนั้นก็ทั้งงงทั้งไม่เข้าใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ จนภาพในกล้องถ่ายติดใบหน้าของเธอที่ช่วงแวบหนึ่งใบหน้าของเธอดูผิดปกติ อยู่ๆก็เปลี่ยนกลายเป็นกรามหักปากฉีก แอนเดียพอเห็นแบบนั้นก็ตกใจมาก รีบบอกเพื่อนสนิทช่วยกันหารีโมทเพื่อปิดทีวีนี้ และทันทีที่พวกเขาเจอรีโมทแล้วกดปิดทีวี เธอก็หยุดหัวเราะและกลับมาเป็นปกติ แต่แค่มีอาการหอบเพราะน่าจะเหนื่อยจากการหัวเราะติดต่อกันนานๆ แต่พอเธอกลับมาได้สติก็ไม่รู้สึกตัวว่าก่อนหน้านี้เธอทำอะไรลงไป แถมเธอยังหันมาถามพวกเขาว่ามาทำอะไรที่นี่ และพอพวกเขาเห็นแบบนั้นก็บอกว่าพวกเขาได้ยินเสียงเธอกรีดร้องผสมปนกับหัวเราะ เธอก็ทำหน้าตาเหมือนมีพิรุธคล้ายกับกำลังปิดบังอะไรบางอย่างพวกเขาอยู่ ทั้งหมดพอเห็นแบบนั้นก็พยายามเค้นถามเธอว่าลูกสาวเธออยู่ที่ไหน แต่เธอกลับไม่ยอมบอกได้แต่ส่ายหน้าตอบ แอนเดียพอเห็นแบบนั้นเลยเสนอให้เธอกลับไปเข้านอน ซึ่งเธอก็ยอมลุกเดินกลับไปเข้าห้องนอนแต่โดยดี ทั้งหมดพอเห็นแบบนั้นก็แยกย้ายกันกลับเข้านอน แต่พอแอนเดียเข้านอนได้ไม่นานจู่ๆตัวแม่ก็แอบแง้มประตูเข้ามายืนมองเขาอยู่นิ่งๆ อยู่แบบนั้นสักพักแต่ปากของเธอกลับเริ่มอ้ากว้างขึ้นเรื่อยๆ และพอเธอเห็นว่าแอนเดียเริ่มรู้สึกตัว เธอก็รีบปิดประตูแล้วเดินหนีกลับออกไป แอนเดียสผู้เห็นแบบนั้นก็ตกใจมากรีบคว้ากล้องแล้วรีบเดินไปเปิดประตูออกไปไล่ปลุกเพื่อนสนิททุกคนและเล่าเหตุการณ์ที่เขาเพิ่งเห็นเมื่อกี้ให้เพื่อนสนิทฟังพร้อมกับบอกให้ทุกคนช่วยกันตามหาตัวเธอซึ่งพวกเขาก็ช่วยกันเดินวนตามหาตัวเธอตามห้องต่างๆรอบบ้านจนเห็นว่าตอนนี้เธอกำลังยืนนิ่งๆหันหน้าเข้าประตูหน้าบ้านแล้วพอแอนเดียสเดินเข้าไปเรียกเธอก็เหมือนว่าเธอจะเพิ่งได้สติรู้สึกตัวแอนเดียสเขาเลยถามเธอว่าเธอโอเคไหมซึ่งเธอก็รีบตอบว่าเธอโอเคแล้วเธอก็พูดซ้ำอยู่แบบนั้นว่าเธอโอเคแอนเดียสผู้เห็นแบบนั้นก็เริ่มรู้สึกว่าพวกเขาพูดคุยกับเธอไม่รู้เรื่องอีกต่อไปพวกเขาเลยตัดสินใจว่าจะช่วยกันเดินสำรวจตามห้องต่างๆทั่วบ้านเพื่อตามหาตัวลูกสาวของเธอโดยเริ่มจากชั้นล่างห้องใต้ดินที่แอนเดียสงสัยซึ่งพอพวกเขาเดินลงไปพวกเขาก็ต้องช็อกเพราะข้างในห้องใต้ดินนั้นมีลูกสาวเธอถูกขังไว้ในกรงพวกเขาพอเห็นแบบนั้นก็ตกใจมากไม่เข้าใจว่าทำไมเธอถึงขังลูกสาวตัวเองไว้ข้างในกรงแบบนี้และพอพวกเขาได้ยินเด็กหญิงบอกว่าเธอถูกเอามาขังและไม่ได้กินอะไรมาสามวันแล้วพวกเขาก็ยิ่งตกใจและรีบช่วยกันดึงโซ่ที่ล็อกปิดรอบนอกกรงไว้ออกจากนั้นก็รีบช่วยกันงัดประตูกรงให้เปิดออกเพื่อช่วยเด็กหญิงออกมาด้วยความโมโหที่เห็นว่าเธอขังลูกสาวตัวเองไว้ในกรงแอนเดียสก็รีบตะโกนเรียกให้เธอลงมาพร้อมกับถามว่าทำไมเธอถึงขังลูกสาวตัวเองไว้ในกรงแบบนี้และทันทีที่ตัวแม่เห็นว่าพวกเขาช่วยลูกสาวเธอออกมาเธอก็ดูตกใจมากรีบหันถามพวกเขาว่าปล่อยเธอออกมาหรอเธอพูดพร้อมกับทำท่าทางหวาดกลัวลูกสาวตัวเองมากจากนั้นเธอก็รีบกรีดร้องเสียงหลงก่อนที่จะรีบวิ่งหนีกลับไปซ่อนตัวในห้องนอนพวกเขาพอเห็นท่าทางของเธอก็ทั้งงงทั้งไม่เข้าใจว่าทำไมเธอถึงเป็นแบบนี้เลยรีบตามขึ้นไปเคาะประตูเรียกเธอมาพูดคุยซึ่งเธอก็บอกพวกเขาแค่ว่าให้รีบหนีเข้าไปขังตัวเองไว้ในห้องเดี๋ยวนี้พูดจบเธอก็รีบปิดประตูแอนดี้ผู้เห็นว่าพูดคุยกับเธอไม่รู้เรื่องเพราะลูกสาวของเธอยังยืนอยู่ตรงนี้เขาเลยรีบบอกให้เพื่อนสนิทพาเด็กหญิงไปนั่งรอที่ห้องนั่งเล่นก่อนจากนั้นแอนดี้ก็เคาะประตูเรียกเธออีกครั้งเพื่อพูดคุยกับเธอซึ่งพอเธอเปิดประตูออกมาไม่เห็นตัวลูกสาวแล้วเธอก็ยอมพูดคุยกับเขาเธอบอกว่าลูกสาวเธอกำลังโมโหเพราะเธอต้องการให้พวกเขาช่วยปล่อยเธอออกมาและถ้าเธอหนีออกมาได้เหตุการณ์เลวร้ายทุกอย่างก็จะกลับมาเกิดขึ้นอีกครั้งและในระหว่างที่เธอกำลังอธิบายจู่ๆก็มีเสียงกรีดร้องดังมาจากห้องนั่งเล่นแอนดี้พอได้ยินแบบนั้นก็รีบเดินไปดูก็เห็นว่าเด็กผู้หญิงกำลังนั่งหันหลังให้เขาอยู่แอนดี้เลยรีบเดินไปจับตัวเธอและพอเธอหันหน้ามามองแอนดี้ก็ต้องช็อกเพราะตอนนี้ใบหน้าของเธอเปลี่ยนเป็นเด็กหญิงที่อยู่ในคลิปวิดีโอแล้วเธอก็กำลังทำท่าทางแบบเดียวกันกับวิดีโอที่พวกเขาดูก่อนหน้านี้ทั้งหมดพอเห็นแบบนั้นก็ตกใจมากพากันวิ่งหนีออกมาอย่างไม่คิดชีวิตและขับรถหนีออกไปทันที
Go, let's go, let's go, let's go. Move, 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 move. Come on, come on, come on.